สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Good Luck Good Tarot ไพ่โชคดีนะคะ วันนี้มาให้ไพ่เป็นไกด์นำทางช่วยดีไซน์ออกแบบให้เรานะคะ ว่าคุณคือจิตพิเศษจิตจักรวาลเนรมิตชีวิตใหม่ มาดูสิว่าใครเป็นเจ้าแห่งจิตเนรมิตชีวิตใหม่กันนะคะ มาค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของแม่หมอด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานจักรวาลวันนี้เราจะทำงานกับพลังงานจักรวาลกันนะคะ ขอพลังงานจักรวาลพลังงานศักดิ์สิทธิ์นำทางให้แม่หมออ่านไพ่ได้แม่นยำแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถึงแม้จะเป็นแค่คำเล็กๆ ถ้อยคำเล็กๆ keyword เล็กๆนะคะ ขอให้ทุกคนเปิดใจนำไปปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะคะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานจักรวาลทำให้เรามีความสุขมากขึ้น นำทางให้เรามีชีวิตที่สงบมากขึ้นนะคะ แม่หมอก็อยากแนะนำให้ทำสมาธิสวดมนต์เหมือนเดิมนะคะ ลองอยู่กับความเงียบอยู่กับธรรมชาติอ่ะนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่สักแปดใบกัน วันนี้ไพ่ The ไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ของราชินีพระจันทร์ ตอนนี้คุณเป็นคนที่รู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองอะมีพลังงานที่เชื่อมโยงกับจักรวาล คุณมีพลังงาน คือจิตที่ตื่นรู้ คุณทำสมาธิสวดมนต์เป็น คุณรู้ว่าตอนเนี้ยคุณตื่นรู้ไปอีกขั้นหนึ่งเป็นอีกระดับหนึ่งเห็นไหมคะ มีเสาสีดำสีขาว คือพลังงานกลางคืนกลางคืนกับกลางวัน หรือว่าพลังงานของความสมดุลนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็จะเป็นคนที่มีนิสัยชอบความความเงียบ ชอบอยู่คนเดียว เป็นพวกแบบว่า introvert ชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมีโลกส่วนตัวสูง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บตัว เป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยตัวเองให้ใครรู้ เป็นคนที่ฉลาด มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด มีเสน่ห์ มีความลึกลับอยู่ในตัวเอง มีเสน่ห์ที่แบบว่าคนพบเห็น แต่ว่าคุณก็จะมีออร่าอยู่ในตัวเองนะคะ เพราะคุณ เข้าใจตัวเองรักตัวเองเป็นคุณรู้ว่า ความเงียบสงบ จิตใจสงบชีวิตที่สงบชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติของคุณทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณมีพลังจิตข้างในที่สมบูรณ์มั่นคงและมีความสุขในชีวิตของคุณได้เงียบๆแม้กระทั่งว่าใครที่ชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวแล้วได้ความรู้อยู่คนเดียวแล้วเกิดสติปัญญาเกิดปัญญาญาณในจิตใช้ชีวิต ได้อย่าง มีความสุขแม้กระทั่งว่าคุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณเป็น ราชินีพระจันทร์คุณสามารถเป็นแสงส่องแสงได้ ให้ตัวคุณเองได้ให้โลกนี้ได้แม้กระทั่งว่าไม่มีใครเห็นนะคะคุณจะเป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนนะคะในตำนานโบราณคุณก็จะไปอยู่ใต้พื้นพิภพหกเดือนคุณจะมาอยู่บนสวรรค์บนพื้นพิภพอีกหกเดือนนะคะนั่นคือในตำนานกรีกโบราณนะคะทุกคน อืมคนเก่ง ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเข้าใจโลกเข้าใจตัวเองเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรแถมยังมีเสน่ห์มีความสวยงามนะคะ รัก รักตัวเองมีเสน่ห์รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร กล้าตัดสินใจด้วยนะคะคุณมีความ มีสติปัญญาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ inner ของคุณน่ะคุณเชื่อในจิตวิญญาณของคุณจิตวิญญาณของคุณจะนำทางคุณไปสู่ ชีวิตใหม่คุณสามารถเนรมิตชีวิตใหม่ด้วยจิตวิญญาณของคุณเลยค่ะไพ่ Justice ออกมายืนยันอีกใบหนึ่งว่า สิ่งที่ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณ ยึดมั่น แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็เป็นคนที่ยึดมั่นอยู่ในคุณงามความดีด้วยนะคะมีดำมีขาวคือ คุณจะไม่มีวันยอกวอกแวกไปกับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เข้ามาร่อลวงอีกอย่างหนึ่งนะคะอะไร ที่คุณไม่แน่ใจหรือว่าตอนนี้ใครที่รู้สึกไม่แน่ใจอะไรในชีวิตหรือว่าในความรู้สึกของคุณไพ่ ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยเขาให้อยู่ให้ให้คุณอยู่กับ ความเงียบอยู่กับสมาธินะคะแล้วคุณจะได้คำตอบที่ถูกต้องแม่หมอจะบอกทุกครั้งเลยเวลาที่คุณไม่แน่ใจอะไรในชีวิตหรือความรู้สึกของคุณง่ายๆเลยค่ะ inner ข้างในของเรามันจะเอ๊ะเขาจะส่งสัญญาณมาทันทีว่าอืมเขาจะทำให้เรารู้สึกสงสัยนั่นแหละค่ะคือเขาส่งสัญญาณมาบอกเราเขาช่วยเราคิดเขาช่วยส่งคำตอบมาให้เราให้เราได้หยุดคิดหยุดไตร่ตรอง ในสิ่งที่มันไม่แน่ใจ ในผู้คนที่เราไม่แน่ใจในเหตุการณ์ที่เราไม่แน่ใจนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็เป็นได้ แล้วนี่ไพ่ ไพ่ใบที่สองนะคะ คือไพ่ Justice เป็นไพ่ของ ไพ่ของคุณงามความดี ไพ่ของศีลธรรม ไพ่ของเวรกรรมก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของ ความที่อยากจะออกมาบอกคุณว่าสิ่งที่คุณยึดมั่นในคุณงามความดี คุณมาถูกทางแล้ว คุณใช่แล้ว คุณจะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสิน คุณจะมองด้วย จิตใจที่มีคุณธรรม จิตใจที่ดี จิตใจที่มั่นคง คุณจะเป็นกลางนะคะ คุณจะเป็นกลาง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในขณะนี้ คุณจะชนะนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณมีสติ ยึดมั่นอยู่ในคุณธรรม ยึดมั่นอยู่ในคุณงามความดี เกราะป้องกันของคนดี เกราะป้องกันของคนที่จะประสบความสำเร็จ ก็คือคุณงามความดีนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันภัยให้คุณ นำทางคุณไปสู่ชีวิตใหม่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จชีวิตที่รุ่งเรืองต่อไปนะคะ คุณเป็นคนวิ ไม่มีอะไรอีกแล้ว นับจากวันนี้เป็นต้นไป คุณคือเป็นคนที่ จิตจักรวาลมากๆ คุณเป็นลูกรักของจักรวาลเลย คุณจะนำพาชีวิตคุณไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไพ่ The World คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่แค่ การเงินการงานความรักความสุข คุณจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ไม่ว่าคุณจะมีฐานะแบบไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกยังไงนับจากบัดนี้ไป เปิดรับนะคะ เปิดรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ นับจากบัดนี้เป็นต้นเป็นต้นไป คุณจะประสบความสำเร็จสิ่งใดที่คุณปรารถนา ความร่ำรวยเหรอคะ ทรัพย์สินเงินทองเหรอคะ บ้านรถทรัพย์สินที่ดินเงินทอง โภคทรัพย์ อริยทรัพย์ ทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังเดินทางเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ เปิดรับนะคะ ทำสมาธิ สวดมนต์ เมื่อไหร่ที่คุณใจเบาใจสบายใจเป็นสุขนะคะ พลังงานของคุณในตัวของคุณจิตจักรวาลจิตพลังจิตพิเศษของคุณจะดึงดูดมาทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ชีวิตที่สมบูรณ์ คนที่สมบูรณ์ ชีวิตรักที่สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ นับจากบัดนี้เป็นต้นไป บางคนที่เป็นโสดอยู่ ก็จะได้พบคู่ชีวิตที่ดี อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ นะคะ ขอให้คุณเปิดรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ชีวิตใหม่ที่กำลังเข้ามาหาคุณ นับจากบัดนี้เป็นต้นไปนะคะ แม่หมอ เคาะระฆังให้คุณอีกรอบหนึ่ง เปิดรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นพลังงานของคนธาตุดิน คนที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ธาตุดินอย่างเดียวทุกธาตุเลยค่ะ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม เพราะว่าไพ่จักรวาลเนี่ยมีทุกธาตุอยู่ในในใบนี้เลยนะคะ เปิดรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นพลังงานของคนพิเศษมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เปิด ไพ่แปดถ้วย อะไรที่คุณ อยากจะค้นหาความรู้สึกใหม่ๆ ความรู้สึกดีๆ สิ่งใหม่ๆ ความรู้สึกที่ทำให้คุณ มีความสุข ความรู้สึกที่ทำให้คุณสบ-คุณสบายใจ คุณ ออกจากที่เดิมๆ ออกจากที่เก่าๆได้เลยค่ะ ตามหาความสุข ตามหาสิ่งที่คุณฝัน ตามหาสิ่งที่คุณต้องการ เติม ตามหาความรู้สึกที่สามารถทำให้คุณ เติมเต็มหัวใจที่เบาสบาย ไพ่แปดถ้วย คุณจะพบสิ่งที่ทำให้คุณ ถ้าคุณกล้า ก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของคุณ ถ้ารู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจ บางสิ่งบางอย่างบางคนเท่านั้นนะคะ บางคนที่รู้สึกกับอยู่กับเหตุการณ์ อยู่กับบ้าน อยู่ใน ขณะปัจจุบันเนี้ย ความรู้สึกไพ่ถ้วยคือความรู้สึก ความรักความรู้สึกของคุณ ถ้ารู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจ บางคนบางท่านเท่านั้นนะคะ ให้คุณก้าวออกมาค่ะ ก้าวค้นหาออกหรือว่าออกไปอยู่กับธรรมชาติ ไปอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและสบายใจนะคะ ไพ่ถ้วยตอนนี้ก็คือความรู้สึกปัจจุบันของคุณเท่านั้น ก้าวออกมานะคะ ทุกคนก้าวออกมา เนี่ย ไพ่ The Devil คือความรู้สึกที่เราอึดอัด ความรู้สึกที่เราไม่พอ ความรู้สึกที่เราไม่สบายใจ คิดวนไปวนมานะคะ ทุกคนความรู้สึกของมนุษย์ มนุษย์ทุกคน มีกิเลสเหมือนกันหมด มีกิเลสหมดแล้วค่ะ ตื่นมาเราก็รู้สึกแล้วล่ะ แค่รู้ รู้ให้ทันความคิด รู้ให้ทันความรู้สึกนะคะ ออกมาแล้วคุณจะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ ออกมาจากตรงนั้นนะคะ อะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจ อะไรที่มันมากเกินไป อะไรที่ทำให้เรารู้สึก ขาดหรือว่ารู้สึกไม่พอนี่เห็นไหมคะ ไพ่ สองเหรียญ ถ้าคุณออกมาจากความรู้สึกที่ไม่ดี กิเลสที่ทำให้คุณไม่สบายใจ คุณจะได้ รับความมั่งคั่ง คุณจะตื่นรู้อีกขั้นทางจิตวิญญาณ คุณจะได้รับความมั่งคั่งทางการเงิน คุณจะได้รับโอกาสทางการเงิน คุณจะได้ สามารถมีโอกาสทางการเงินแล้วก็ประสบความสำเร็จ ดูแลบริหารจัดการชีวิตของคุณอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดไปด้วยสัญลักษณ์ Infinity คือความสุขที่ยั่งยืน คือความสุขที่นิรันดร์ หรือว่าคุณก็จะเป็นคนที่ เปิดรับความ รู้ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ เพราะว่าสัญลักษณ์ Infinity คือคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นคนที่เปิดรับทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนน้ำไม่เต็มแก้วอะค่ะ คุณจะเปิดรับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คุณจะพัฒนาเติบโตไปเรื่อยๆ ถึงแม้แค่จะเป็นแค่สองเหรียญ แต่คุณมีความสุข มีความมั่งคั่ง อยู่ในตัวของคุณ อยู่ในชีวิตของคุณ มีความสุขเรียบง่าย กับสิ่งที่คุณมี กับสิ่งที่คุณเป็นนั่นแหละค่ะ ไพ่ The World ก็ยืนยันว่าคุณเข้าใจชีวิต คุณเข้าใจสัจธรรมในช่วงนี้ คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณได้ แม้จะเป็นความสุขที่เรียบง่าย แต่คุณสามารถมีความสุขได้นะคะ อีกใบ ไพ่หกดาบ ถ้าใครที่รู้สึกไม่สบายใจอยู่ คุณจะก้าวข้าม ความรู้สึกที่ไม่สบายใจนี้ได้ เพราะคุณเป็นนักรบ ไพ่ ไพ่หกดาบ ไพ่ซอส เป็นไพ่ของนักรบ เป็นไพ่ของคนที่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว จิตใจที่มุ่งมั่น มีสติปัญญาแหลมคมด้วยนะคะ หรือว่าใครที่ไม่สบายเจ็บป่วยอยู่ คุณจะหายป่วย คุณจะ ออกจากอาการเจ็บป่วยได้นะคะ คุณจะนำ ชีวิตของคุณจะนำพาชีวิตพลังจิตของคุณ ออกจากเหตุการณ์ที่ทำให้คุณไม่สบายใจหรือว่าอะไรที่คุณเจ็บป่วยอยู่ในขณะนี้จะทำให้คุณ คุณจะหายจากอาการเจ็บป่วยด้วยนะคะ ไพ่ดาบ อะไรที่เป็นอุปสรรค อะไรที่เป็นความท้าทาย คุณจะก้าวข้ามผ่านได้ แม้ว่าอุปสรรคจะล้อมหน้าล้อมหลังคุณก็ตามนะคะ ขอให้คุณยึดมั่นอยู่ในจิตใจที่มั่นคงนะคะ กล้าหาญ ไพ่ดาบเนี่ย ถือว่าเป็นไพ่นักรบ นักรบ ขอโทษค่ะ เป็นไพ่ของคนที่กล้าหาญกล้าตัดสินใจด้วยนะคะ ไพ่ดาบธาตุลมคือความคิดเท่านั้น ถ้าความคิดอะไรที่คุณไม่สบายใจหรือว่าทำให้คุณ กุ้มใจ คุณสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ ตัดจบกับอดีตนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไพ่ กงล้อมหาสมบัติของคุณกำลังเดินทางมา แล้วไพ่ใบนี้ ต่อจากไพ่ The World อะไรที่คุณอธิษฐานร้องขออะไรที่คุณ manifest manifest ไว้ อะไรที่คุณตั้งจิตอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอกับสิ่งจักรวาล ขอกับเทวดานางฟ้าที่คุณอธิษฐานร้องขออยู่ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ กงล้อมหาสมบัติกำลังหมุนเวียนขึ้นมาในชีวิตของคุณแล้ว นับจากบัดนี้เป็นต้นไป สมบัติมหาสมบัติทรัพย์สินเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ นับจากบัดนี้เป็นต้นไปนะคะ เปิดรับพลังงานความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ใครที่คิดว่าเป็นพลังงานของตัวเองกดยอมรับนะคะ กดยอมรับคำทำนายว่าฉันยอมรับคำทำนายนี้ คำคำทำนายนี้คือของฉันเป็นของฉัน คำทำนายที่นำพาชีวิตของฉันไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เปิดรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ อืม ไพ่สิบถ้วย เป็นไพ่ที่คุณจะของคนที่มีความรักมีความสุขเห็นไหมคะ มีสัญลักษณ์ของลุง คุณประสบความสำเร็จแล้วนับจากบัดนี้เป็นต้นไป คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเดินทางเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะ คุณจะมีความสุขจนล้นเหลือ คุณจะได้คนที่ยังเป็นโสดอยู่ก็จะมีครอบครัว คุณจะได้บ้านได้ที่ดิน คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ fulfill จิตใจของคุณ คุณจะได้รับโอกาส ที่ทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญนะคะ ใจของคุณจะมีแต่ความสุข มีแต่ความสบายใจนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณด้วย ไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ด้วยจิตที่ผ่องใสประภัสสรของคุณ คุณอย่าลืมการทำสมาธิอยู่กับธรรมชาตินะคะ คุณจะดึงดูดมาซึ่งความ abundant ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ คุณจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอย่างมีความสุขนับจากบัดนี้เป็นต้นไปเลย ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ Eight of Pentacles เป็นไพ่ของความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งทางการเงินคุณจะได้รับ มั่งความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คำว่าเศรษฐี มหาเศรษฐี มาเศรษฐี มหาบุญ เศรษฐีที่มีบุญบารมี กำลังเดินทางมาอยู่ในชีวิตของคุณแล้ว นับจากบัดนี้เป็นต้นไป แล้วคุณจะได้รับทรัพย์ รับโชครับความมั่งคั่ง อย่างคาดไม่ถึงจะมาแบบ คาดไม่ถึงเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยื่นมาให้คุณแล้วนะคะ จะมาจากฟ้าเลย โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเดินทางมาอยู่ในชีวิตของคุณแบบคาดไม่ถึงนะคะ ขอให้คุณ ยอมรับพลังงานศักดิ์สิทธิ์นี้ น้อมรับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข ขอให้คำทำนายนี้เกิดเป็นจริงทุกประการนะคะ ขอเอ่อขอบคุณที่รับฟังแล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ที่เปิดโอกาสให้เราได้แสดงความสามารถ ขอบคุณพลังงานจักรวาลที่ทำให้เราได้มาพบกัน พบกันในโอกาสต่อไปนะคะ ทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ใครชอบก็รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไป ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากมากๆนะคะ พรใดอันประเสริฐ พึงบังเกิดมีแก่ลูกดวงของแม่หมอ และก็พึงพึงมีแก่พึง พึงมีแก่ตัวของแม่หมอ เองด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันโอกาสต่อไป ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ